รู้กันไหมคะ แค่เรามีพสพเพียงครั้งเดียวก็เสี่ยงติดโรคได้ถึง เจ็ด โรค แต่ที่น่ากลัวเลยคือหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองติด วันนี้น้ำว้าจะมาพูดถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งหมด เจ็ด โรคที่ทุกคนควรรู้จัก โดยจะขอแบ่งโรคออกเป็น สาม กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง เอช ไอ วี ซิฟิลิส และหนองใน กลุ่มโรคนี้สามารถติดได้ทางเลือด น้ำเชื้อ หรือของเหลวในร่างกาย ส่วนวิธีป้องกันคือการสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทางปากหรือการสอดใส่ กลุ่มที่สอง เอช พี วี หูดหงอนไก่ เริม สามโรคนี้ติดจากการสัมผัส แม้จะไม่ได้สอดใส่ก็สามารถรับเชื้อได้ วิธีป้องกันคือฉีดวัคซีนให้ครบ สาม เข็ม และสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีกิจกรรม และที่สำคัญหลีกเลี่ยงการมีสัมพันธ์ใกล้ชิดขณะที่มีบาดแผล และโรคสุดท้ายไวรัสตับอักเสบบี ติดต่อได้จากทางเลือด การมีสัมพันธ์ใกล้ชิด และติดได้จากแม่สู่ลูก วิธีป้องกันคือฉีดวัคซีนให้ครบ และหลีกเลี่ยงการใช้ของมีคมร่วมกับผู้อื่น ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกกลัว น้ำว้าขอแนะนำวิธีดูแลตัวเองเพิ่มเติมให้ห่างไกลจากโรคติดต่อเหล่านี้ หนึ่ง เข้าตรวจเลือดและตรวจภายในประจำปี โดยเฉพาะผู้ที่เปลี่ยนคู่นอนหลายคน และอย่าลืมสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีกิจกรรม สอง สังเกตร่างกายตัวเอง หากมีตกขาวผิดปกติ มีสี กลิ่นที่เพี้ยนไปจากเดิม หรือมีแผลบริเวณจุดซ่อนเร้นให้รีบพบแพทย์โดยทันที สาม ไม่สวนล้างช่องคลอดทุกกรณี เพราะเป็นการรบกวนจุลินทรีย์ดีภายใน สี่ ดูแลสุขภาพและเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงอยู่เสมอ ก่อนจะรักใครอย่าลืมรักตัวเองก่อน ป้องกันไว้ก่อนเท่ากับเซฟได้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ ตอนนี้น้ำว้าและพี่หมอพรมีไลฟ์สดตอบปัญหาสุขภาพภายในผู้หญิงทุกวันอังคาร พุธ และพฤหัส เวลาเที่ยงตรง อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ